กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม zheewas และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วงวันเสาร์เมามีม ก็เป็นรายการที่คนเท่คนหล่อนะครับส่งมีมมาแล้วก็เอามาแชร์กันนะครับและหลายๆคนเนี่ยก็จะมีประมาณว่า ส่งครั้งแรกนะครับ ส่งครั้งสองนะครับ บางคนก็แบบ ฉันจะต้องลงคลิปให้ได้เลย <laughs> อะไรประมาณนั้น โอเค คลิปวันนี้มันจะเป็นยังไง ปะ น้องคนนี้มาอีกแล้วนะครับวันพุธเป็นเจ้าหญิงไปแล้ว วันนี้เป็นสไปเดอร์แมนละกัน นี่จะเปลี่ยนพี่ให้เป็นทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ <laughs>
Who am I? I'm Spider-Man.
เดี๋ยว โอ้ รู้สึกว่าสีหน้ากับสีคอมันจะไม่เท่ากันนะครับรูปไหนเหมือนมากสุดวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้ยนี่เหมือนนี่เหมือนนี่เหมือน โอเค ใช้ได้
มาค่ะพบกับดิฉัน
อาหารใต้สไตล์เลข
วาด
กับช่วง
ตายคากองขี้
ผมขอโทษ ไม่เป็นไร ไม่สบาย ทางเท้าแบบนี้
<laughs> ไม่เป็นไรไม่สบาย
นกมดงี้เอลต้านะถ้าแบบไหนว่าดิมา
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
โอเค มุกนี้มาบ่อยแล้วนะครับ .exe เนี่ย คลิปนี้ผมต้องได้ออกเห็นไหมผมบอกแล้วจะมีคนรู้สึกแบบนี้ <laughs> มุกเดิมนี่ว่าตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับขายไหมครับขายครับขอฟังเสียงหน่อยครับตะแนวตะแนว โอเคเอาครับมุกเก่าแต่น้องได้ออกคลิปแล้วนะครับ โคตรตลกเลยพี่ ไม่ตลกเชื่อหรือไม่ถึงแม้ว่าไทเทนิกกันเลยทีเดียว <laughs> ไทเทเนียมกับไททานิกนะครับกลายเป็นไทเทนิกนะครับจมอยู่ใต้น้ำมาแล้ว105ปีแต่สระว่ายน้ำที่อยู่บนเรือ ยังคงเต็มไปด้วยน้ำ เยี่ยมไหนๆ AOT ก็จบแล้วไหนลองอ่านชื่อไอ้นี่สิ เบโทสเหรอ เบทรูท เบทรูท ว่าอ่านยาก ช่างจะแก้ยังไงล่ะทีนี้บวชเลยดีไหมเอาให้สะใจครู ถ้าทำกับลูกฉันแบบนี้คอยดูนะฉันจะเอาแบตเตอเลี่ยนไปไถ <laughs> โอ้ my god ไถตรงไหนไม่ไถนะครับไถตรงนั้น ผมว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ดีเลยอ่ะแล้วมันไม่ตรงจุดอ่ะ แล้วน้องเขาก็ไม่ได้ผมยาวมากนะครับ แล้วมันเป็นการประจานเด็กไปในตัว ผมว่าไม่ดีนะไม่ดีไม่ดีท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับคอมเมนต์ได้ โอ้เมื่อครูบอกว่าใครสงสัยให้ถามได้แต่พอครูถามกลับพูดว่าเวลาสอนทำไมไม่รู้จักฟัง มุกคลาสสิก คืออะไร พี่คนแมน headshot ครูครับขอไปเข้าห้องน้ำครับครูทำไมไม่เข้าตอนพักเที่ยงล่ะห้องน้ำตอนพักเที่ยง ผมว่าไม่ใช่แบบนี้นะ ห้องน้ำตอนพักเที่ยงนะครับ มันจะต้องเป็นควันประมาณว่า ไททันมหึมาอามินแปลงร่างอะ ม่านควันอะ ประตูบอสดักโซอะ สำหรับโรงเรียนที่ชั้นมัธยมปลายนะคนนั้นคุงเธอเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คดีทุกที่เลยนะ ไอเด็กเปรตเมื่อคืนลืมเอาว่าวลงคนด่าทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ไหนๆจะมาสายนี้แล้วนะครับ หาถ่าน 2A อ่ะแล้วก็หาไฟเหมือนไฟคริสต์มาสอ่ะสีเขียวๆอ่ะ แปะไว้ด้วยเลย ใช่ รับรองหนักกว่านี้ รู้หรือไม่คาถาเทพต่างสวรรค์ของชิซุยสามารถใช้ควบคุมอีกฝ่ายได้โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวแต่ไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาให้กลับมารักมึงได้ มุกอะไรวะเนี่ยโกคุ มุกอะไรเนี่ยโกคุฮะถ้าฉันแพ้ฉันจะโดดลงจากเอ็กบ็อก โกคุเล่นมุกอะไรอ่ะ ไม่เก็ตว่ะ ต้องดูเมะหลายๆเรื่องเนี่ยผมคงดูไม่หมดอ่ะ กอซิล่านะครับ เยี่ยม ดื่มเพื่อลืมเธอ เผลอตัวไปฮักบัดใดแท้ร้อยผัวมาเตี้ยวมาตัวอายหือ ไตแดกนะครับแบบนี้นางพยาบาลโทรมาบอกว่าพ่อกำลังจะเสียไอเราก็รีบวิ่ง ไปเลยที่ไหนได้ ผมว่าไม่ใช่ภาพจริง เรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรอ่ะแต่ผมคุ้นๆคนใส่แว่นอยู่นี่ไง ที่เขาเก็บมังกรมาเลี้ยงหรือเปล่าวะ ต้นไม้ติดบักปลอส่งครั้งแรก ตัดต่อ เด็กอายุ14ปีนะครับ ทำระเบิด atomic bomb หรือ ภาษาบ้านเราน่าจะนิวเคลียร์นะ เพื่อเป็น งานโปรเจกต์วิทยาศาสตร์ <laughs> โอ้เอาจริงๆผมเคยทำรายการที่แบบว่าของเล่นที่มันอันตรายอันตรายนะมันจะมีชุดของเล่นนิวเคลียร์ด้วยเว้ยแปลกชิบหายวิธีเรียกแม่ที่ถูกต้องส่งครั้งแรกครับ
No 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 ماما، أنا قلت اندهلك بس يا ماما عشان الصين بيتحداني.
ส่งครั้งแรกนะครับ
Sag schon, Sasuke!
<laughs> โอเค เล่นแบบนี้ใช่ไหมเอา เนี่ยเอาผมไปทำอะไรไม่รู้อ่ะ ทำไมอ่ะ <laughs> ไอ้อย่างเชี่ยอย่าหาทำ รู้สึกว่ามีมนี้มันจะกลาย นี่จะกลายผมจะกลายเป็นมีมแบบนี้จริงๆเหรอวะ มันได้เหรอ อ๋อ ศีลห้าข้อลัทธิโดจิน มีวาร์ปควรแจกเพื่อนมนุษย์ ควรอ่านในที่ลับตาคน อ่านแล้วช่วยตัวเอง เยี่ยม ผมพูดคำว่าเยี่ยมกี่รอบแล้ววะเนี่ย ดูดีๆตรงหม้อนะครับ มันจะมีเหมือนหน้าตาคนอยู่เนี่ย เปิดกล่องสุ่มได้ใบแดงหนึ่งครั้ง ปลดล็อก skin ชุดทหาร พูดถึงไอ้มีมปลดล็อกนะครับ แรกๆมันก็โอเคอยู่หรอก หลังๆมาแม่งเต็มเฟซ เพลาๆบ้างก็ได้ไหม นั่นพูดถึงมีมปลดล็อก มันมาอยู่เลยเนี่ย โอเคนะครับ นี่คือ50 คอมเมนต์แรกจาก344 คอมเมนต์ เสาร์โอเคเสาร์หน้าผมจะไม่โพสต์ขอนะ เดี๋ยวเสาร์หน้าผมจะมาเอาจาก เสาร์นี้นะ โอเคไหม โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้